นี่ครับผมมีเคสมาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการซับเสียงการป้องกันเสียงนะครับคือตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในห้องที่ดูเหมือนจะเป็นห้องเก็บเสียงใช่ไหมครับเป็นห้องกรองห้องหนึ่งที่ใช้ในการซ้อมดนตรีแต่ว่าก่อนหน้านี้ครับห้องนี้เนี่ยมันไม่เก็บเสียงเอาเลยครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่ามีการตีกลองเนี่ยบอกเลยว่าเสียงดังไปทั่วอาคารเลยนะก็ห้องนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนคือเป็นโรงเรียนสอนดนตรีนะแล้วก็ห้องนี้เป็นห้องห้องหนึ่งที่อยู่ในโรงเรียนสอนดนตรีซึ่งก่อนหน้านี้ครับถ้าเกิดว่ามีการตีกลองขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับคนที่อยู่ในอาคารเนี่ยแทบจะอยู่กันไม่ได้เพราะว่าเสียงกลองเนี่ยมันดังออกไปเยอะมากๆแล้วก็ผมเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงครับเพราะว่าห้องนี้เนี่ยมันมีการบุเรียบร้อยแล้วนะครับคือตัวเนี้ยมันคือตัวซับเสียงแต่ที่อยู่ข้างในครับมันมีการบุตัวฉนวนที่เรียกว่า Zoundblock ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เรียกได้ว่ามันมีการ treatment sound ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยแต่เสียงเนี่ยมันไม่ได้ดีขึ้นเลยผมก็เลยมาดูที่ตัวประตูคือก่อนหน้านี้มันจะเป็นประตูปกติซึ่งประตูตัวนี้ครับมันก็เป็นประตูไม้ทั่วไปนะครับที่มีกระจกที่แบบสามารถมองเข้ามาเห็นข้างในได้นะครับสิ่งที่ผมไม่สังเกตครับก็คือเจ้าประตูตัวนี้เนี่ยมันมีช่องว่างหรือ gap เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของตัวพื้นตัวธรณีประตูเองนะครับผมไปเลยซื้อตัวที่เขาเรียกว่าตัว Noise Seal ตัวนี้ครับมาติดขอบประตูต่างๆทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ทำการใส่ตัวที่ป้องกันแมลงเข้าไปที่ข้างล่างด้วยนะครับติดทั้งหมดแบบนี้ครับแล้วก็ลองทำการวัดเสียงดูปรากฏว่าเสียงมันเบาลงแต่ว่ามันเบาลงไม่เยอะครับอันนี้ก็คือ1 option ที่ผมคิดจะทำอีก option หนึ่งครับไม่รู้ว่าทุกคนเคยเห็นไหมก็คือเขาจะซื้อเป็นตัวบุมาจากพวกช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะครับเอามาบุกับตรงประตูยัดเข้าไปให้ประตูมีความหนาเพื่อหวังว่ามันจะป้องกันเสียงอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดจะทำในตอนนั้นนะครับแต่พอมาเห็นว่าเฮ้ยตอนที่เราทำการปิดช่องว่างแล้วเสียงมันลดน้อยกว่าเลยปิ๊งไอเดียครับว่าผมจะใช้ option ที่3ก็คือผมจะทำการเปลี่ยนประตูครับเปลี่ยนให้มันเป็นประตูที่มีช่องว่างเนี่ยน้อยลงผมเชื่อว่ามันไม่มีวัสดุไหนแน่นอนที่จะทำให้การบุช่องว่างระหว่างประตูเนี่ยมันดีไปกว่านี้แล้วนะครับนั่นก็เลยเป็นที่มาของคลิปในวันนี้ครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเปลี่ยนประตูไปแล้วมันดียังไงครับรวมถึงผมจะมาทดลองให้ทุกคนดูด้วยครับว่าเปลี่ยนไปแล้วนะครับ before after ครับมันดีขึ้นประมาณกี่เดซิเบลกี่เปอร์เซ็นต์พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับเราจะมาทำการทดลองกันนะครับซึ่งในห้องนี้ครับเราเนี่ยได้มีการทำการเปลี่ยนประตูแล้วเรียบร้อยนะครับจากประตูทั่วไปเนี่ยให้เป็นประตูตัวนี้ประตูตัวนี้นะครับเป็นประตู UPVC หรือที่เรียกว่าไวนิลของ WINDSOR นะครับโดยรุ่นที่เราใช้รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น SMART สนนราคาเนี่ยอยู่ประมาณ 20,000 ต้นๆนะครับสาเหตุที่เราเลือกใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวที่แพงกว่านี้เนี่ยมันแพงเกินไปนะครับกับห้องซ้อมดนตรีที่เรามีการบุเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยน่าจะคุ้มที่สุดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของคุณสมบัติในการป้องกันเรื่องของเสียงต่างๆเนี่ยตัว WINDSOR เขาเคลมกันว่าตัวโปรไฟล์ต่างๆที่เขาทำมาเนี่ยมันมีส่วนของช่องว่างนะครับซึ่งทำหน้าที่เป็นฉนวนป้องกันไม่ให้เสียงเข้าเสียงออกรวมถึงรักษาอุณหภูมิด้วยเดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ทุกคนดูนะครับโดย วันนี้ครับผมมีตัวนี้ครับตัววัดเสียงวัดเดซิเบลนะครับว่าเป็นยังไงวิธีการทดลองเนี่ยก็คือเราจะเอาลำโพงนะครับเปิดเพลงเพลงเดียวนะครับแล้วก็วางไว้ข้างในห้องที่เราทำการเปลี่ยนประตูเรียบร้อยกับผมจะเอาไปเทียบครับกับห้องที่ยังไม่มีการเปลี่ยนประตูนะครับรวมถึงผมมีอีกห้องหนึ่งด้วยครับที่ผมทำการเปลี่ยนประตูไปก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าประตูนั้นเป็นประตูWINDSORรุ่นเก่าแล้วตัวยางของมันเนี่ยมันไม่ได้แนบมากมันมีช่องว่างให้เสียงผ่านไปได้ครับเราจะมาเทียบ3เคสให้ทุกคนดูเลยครับว่าการใช้ประตู PVC ที่เป็นWINDSORแล้วมันมีความแนบสนิทเนี่ยมันสามารถช่วยลดเสียงเนี่ยได้กี่เดซิเบลพร้อมแล้วมาดูกันเลยครับ ไว้สักเมตรหนึ่ง90 องศา90 เดซิเบล ทดลองจบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่างแรกเลยครับผมลองวัดเสียงจากตัวลำโพงเลยนะครับลำโพงบลูทูธเมื่อกี้ที่เราเปิดเนี่ยผมใช้เจ้าตัววัดเสียงตัวนี้นะครับจะวัดได้อยู่ประมาณเฉลี่ยนะครับประมาณ90เดซิเบลก็ถือว่าเสียงค่อนข้างดังเลยทีเดียวนะครับโดยผมเนี่ยจะทำการเอาไปตั้งไว้ในห้องต่างๆ3ห้องตาม condition ที่ผมบอกไปนะครับโดยผมจะวัด9ครับให้มันเท่ากันทั้ง3ห้องนะแล้วตอนที่เราออกมาเราก็จะมาวัดข้างหน้าห้องอีกทีหนึ่งนะครับวางไว้ล่างประตูเลยครับว่าเสียงเนี่ยมันออกมาเท่าไหร่ห้องธรรมดาครับที่ใช้ประตูธรรมดาเลยนะครับจะสามารถลดเสียงไปได้ครับประมาณ 17% นะครับก็คือลดเหลือประมาณสัก 70-74 นะครับก็ถือได้ว่ามันลดไปประมาณ20เดซิเบลนะถามว่าดังไหมออกมาข้างนอกฟังเมื่อกี้เนี่ยก็ต้องรู้สึกว่ามันยังดังอยู่นะคนที่นั่งข้างนอกก็คือแบบเต้นไปด้วยได้ครับได้ยินไปด้วยนะครับหลังจากนั้นเคสที่2ครับผมไปวัดกับเคสประตูWINDSORเหมือนกันครับแต่ว่าเคสประตูWINDSORเนี่ยเป็นเคสประตูWINDSORที่ยางของมันเนี่ยเสื่อมแล้วนะครับก็เรียกได้ว่ามันไม่ได้แนบสนิทขนาดนั้นคือเป็นประตูที่หนาขึ้นมาแต่ว่ามีรูนิดนึงตรงข้างบนนะครับผมทำการวางลำโพงบลูทูธไว้ที่ระยะเดียวกันออกมาวัดข้างหน้าครับตัวเดซิเบลที่เราวัดได้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ64เดซิเบลหรือเรียกได้ว่าลดไปประมาณ 28% นะครับก็ถือได้ว่าลดเยอะกว่าประตูทั่วไปเนี่ยอีกประมาณ 10% ถามจริงๆเนี่ยมันก็ยังได้ยินเสียงลอดออกมาอยู่นะครับยังพอแบบเต้นตามไปได้บ้างและเคสสุดท้ายก็คือเคสของห้องนี้ครับที่เป็นตัวประตูตัวใหม่ประตู smart เนี่ยอาจจะไม่ได้รุ่น top เท่ากับ ห้องเมื่อกี้นะครับแต่ว่าการแนบสนิทของมันเนี่ยแนบสนิทกว่าเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนมาแล้วมันเป็นประตูที่มันตัดมาเฉพาะกับห้องนี้โดยเฉพาะนะครับเรียกได้ว่ามันแนบสนิทไปหมดเลยเนี่ยเสียงที่วัดได้นะครับอยู่ที่ประมาณ 59-60 เท่านั้นเองครับเรียกได้ว่ามันลดไปประมาณ 34% นะครับซึ่งพูดง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้ประตูที่มันแบบพอดีตัวประมาณนี้นะครับมันสามารถช่วยในการลดความดังนะครับจากประตูทั่วไปได้เท่าตัวเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยขอสรุปประมาณนี้ครับว่าการที่ มีช่องว่างของประตูเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญจริงๆครับที่ทำให้เสียงเนี่ยมันลอดไปได้นะครับยิ่งเราสามารถอุดรอยรั่วได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยเสียงเนี่ยมันก็จะหายไปได้เยอะเท่านั้นเลยนะครับและผมคิดว่าครับประตูกับหน้าต่างเนี่ยมีผลค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าส่วนของประตูหน้าต่างเนี่ยมันมีส่วนของรูต่างๆที่เป็นข้อพับต่างๆที่ทำให้เราสามารถดึงเข้าดึงออกได้นะครับถ้าเกิดว่ารูแกประหว่างประตูหน้าต่างเหล่านี้เนี่ยมันเล็กลงนะครับหรือเรามีวิธีการอะไรก็ตามนะครับที่จะทำให้มันแบบแนบชิดสนิทมากยิ่งขึ้นนะครับมันก็จะสามารถช่วยลดเสียงได้ทั้งหมดเลยครับถ้าเกิดว่าคุณอาจจะงบไม่ถึงที่แบบเราจะไปทำประตูใหม่นะครับคุณอาจจะพิจารณาใช้ตัวที่เป็น noise seal ที่ผมขึ้นภาพให้ดูก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับหรือหาตัวที่เป็นตัวกันแมลงครับมาสอดไว้ด้านล่างแค่นี้ครับมันก็จะสามารถช่วยลดไปได้ประมาณสัก 10% แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณกำลังประสบปัญหาเรื่องของเสียงดังจากห้องอยู่นะครับคุณอาจจะพิจารณาใช้วิธีนี้ลองดูก็ได้ครับและถ้าเกิดว่าคุณสนใจนะครับบริการประตูหน้าต่าง WINDSOR นะครับคุณก็สามารถทักมาคุยที่ด้านล่างได้นะครับโดยบริการหน้าต่าง WINDSOR เนี่ยเขามีบริการทั่วประเทศเลยนะครับเขาสามารถที่จะไปวัดพื้นที่หน้างานได้เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะบอกไซส์ผิดนะครับเดี๋ยวช่างเขามาจัดการให้เองแล้วเขาจะทำการติดต่อกับโรงงานนะครับโรงงานจะทำการผลิตและทำการหลอมกรอบประตูเนี่ยมาจากโรงงานเลยเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวครับว่าประตูเนี่ยมาประกอบแล้วเนี่ยมันจะมีช่องว่างเพราะเขาทำการหลอมโดยใช้ความร้อนนะครับเรียกได้ว่าไม่มีช่องว่างแน่นอนนะครับแล้วเสียงเนี่ยมันก็จะสามารถป้องกันได้ดียิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณสนใจก็สามารถคลิกลิงก์เข้ามาคุยกับแอดมินที่ด้านล่างได้เลยครับคลิปในวันนี้ก็ได้มีประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้จากคลิปนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ